โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาปั้นเทนกะเพื่อ มาแบกทีม ของผม ID นี้เป็น ID สายฟรีนะ มาปั้น ID มาปั้น ID อะไรมาปั้นไทกะ เทนกะแบก ID มาไทกะซะแล้วเทนกะนะครับผม มาปั้นเทนกะแบกทีมนะ แต่ว่าตอนนี้กบมีอยู่19ตัวต้องไปหากบก่อนอันดับแรก แต่ว่าแต้มนี้ผมมีอยู่80มาสุ่มเกียร์สักรอบหนึ่งแล้วกัน ไป ถ้าได้เกียร์แถมมาด้วยนี่โคตรดีเลยนะเอามาใส่ให้บอสมืดของผม มา ได้เอาเลิกเอาชัยหน่อยเว้ย ฮึบ ฮึบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มา ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้เกียร์ก็เกลือ สุ่มไปแล้วล่ะ2รอบนะ นี่ สวย ได้มาแล้วตัวหนึ่ง แม็ก วันนี้ไม่ใช่วันไอ้ บวก Ranger คูณ2ด้วยนะ ไม่เป็นไรเว้ย มีก่อนใช้ก่อนไง มีก่อนใช้ก่อน หาตัวแบกให้ทีมก็นี่แหละครับปั้นเทกะแบกทีมนะ ปั้นมาแบกทีม เพื่อ จะดี น่าจะผ่านด่านง่ายเลยนะ โอเคตอนนี้แม็กแล้วนะเดี๋ยวหาตัวใส่แป๊บหนึ่งนะ หาตัวอัพแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมตอนนี้ก็แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อัพเป็น hyper max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคมาดู skill กัน สักนิดนึงนะ skill อันนี้เป็น skill damage นะ อันนี้ทะลุอมตะนะครับผม ลดระยะโจมตีศัตรู 30% 6 วิ แล้วก็สร้างความเสียหาย 600% ของพลัง โจมตีลงในพื้นที่ทุก วินาที เป็นเวลา 6 วิ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% อันนี้ skill buff นะ เพิ่มอัตราใช้ทักษะแล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วก็อันนี้นะ barrier 2นะครับผม มาดูตำแหน่งยืนสักเล็กน้อย 3 4 5 นะครับผม ก็ ถือว่ายืนไกลอยู่นะ แต่ไม่มากสักเท่าไหร่ กลางๆอ่ะ โอเค ที่จริง ผมอัดไปแล้วคลิปมันหายนะ ก็เลยได้มาอัดใหม่นะ ไม่ เล็กน้อยสักเล็กน้อย เป็นด่านนี่แล้วกันนะ มา เทสดูสักหน่อยดิ ใช้งานดีแบบ ปั๊บ ออกมา บัฟหน้าป้อม อันนี้คือบัฟหน้าป้อมไหม อ๋อ บัฟออกมาแล้วบัฟนะ อ๋อเฮ้ย มันจะปล่อยสายฟ้าขึ้นสายฟ้าก่อนแล้วมันก็ จะปล่อยไอ้นี้นะ ก็จะปล่อยอันตีนะ ดู นี่ไงเป็นคลื่นสายฟ้าออกมาแล้วมันก็จะปล่อยเป็น อะไรม่วงๆกลมๆเนี่ยแบ็คโฮ ออกมาบัฟหน้าป้อมแบบนี้ มันเดินออกมาแล้วก็บัฟ อันนี้เขาถือว่าบัฟหน้าป้อมไหมฮะ มันเดินมาไกลอยู่อะ skill ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ว่า เอาใหม่ ดูใหม่ดิ ออกมาบัฟนะ แล้วก็โป้งโอ้โห ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดของบอสเลย เกียร์ผมอาจจะไม่ค่อยดีเลยแหละ คือไม่มีเกียร์ไง รอเกียร์ แล้วเกียร์ใหม่ เกียร์ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะ ก็ถือว่าเอามาแบกทีมได้อยู่นะ มาลอง PVP ก็ไม่ได้ ไม่มีขนนก โอเคครับ ถือว่า ใช้งานได้ดีอยู่นะ สำหรับเทนกะนะครับผม ก็9ดาวนะ ที่ได้รับก็มีฟื้นพลังกับสร้างร่างโคลนนะครับผม แต่ถ้าให้ดีก็สร้างร่างโคลนนี่แหละ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ